สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาห่มดินกันนะคะ ซึ่งเป็นการเลี้ยงดิน ให้ดินไปเลี้ยงพืชอีกทีค่ะ ซึ่งมันก็มีวิธีการนะคะ ในการทำว่าทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอน ตอนนี้เราทำอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ดินเราเหนียวจัด
ดินเหนียวจัดค่ะ
ชื้นอยู่ เพราะว่าฝนเพิ่งหายไปอาทิตย์เดียว ตอนนี้ก็ไส้เดือนยังมีอยู่ ถ้าเราไม่มีความชื้น แล้วก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ย ดินก็ไม่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าดินนี่จะเหนียวเหนียวจัด แล้วก็เวลาแห้งเนี่ยแห้งทีเดียวเลยนะ แห้งจนแข็งเลยตรงไหนนะ ตายด้วย
คือดินตรงนี้เนี่ยเป็นดินถม เป็นดินถมนะคะ มันเป็นทุ่งนาแล้วเราก็ซื้อดินมาถม ซึ่งดินถมนั้นมันจะเป็นดินเหนียวนะคะ ก็เหนียวจัดมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องมาบำรุงดินนะคะ ตอนแรกเราก็บำรุงมาเรื่อยๆ แต่ดินมันก็ยังเหนียวอยู่ เราก็เลยจะมาทำการปรับปรุงดินแล้วก็มาห่มดิน เพื่อให้ดินนั้นเป็นดินที่ดี แล้วดินก็จะไปเลี้ยงพืชอีกทีหนึ่ง
อยู่ได้
หน้าแล้งมันถึงจะอยู่ได้ ทีนี้วิธีการเนี่ยตอนแรกเนี่ยเมื่อวาน เมื่อ 2-3 วันก่อน เราก็ได้ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะ
ได้มีมาใส่เข้าไปอีก
ปุ๋ยคอกที่เราใส่ที่เรามีเนี่ยก็จะเป็น
มูลแพะ
ปุ๋ยจากมูลแพะนะคะ ซึ่งเราเลี้ยงเอาไว้ เราใส่ไปแล้วเที่ยวหนึ่งแต่คราวนี้เราก็จะใส่อีกทีเพื่อให้เพื่อนๆได้ดู
ถ้าคนในเมืองไม่มีก็ซื้อถุงปุ๋ยแพะปุ๋ยอะไรไม่มีเอ๊ะจะทำได้ไหมเนี่ย สามารถซื้อ แต่ต้องจ่ายตังค์หน่อย
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว หรือใบไม้ก็ได้นะคะ ทีนี้พอเราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ จากมูลสัตว์ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังเอ่ยยังกำลังใส่ให้ดูนะคะ ไหนดูปุ๋ยจากมูลแพะสิ เป็นยังไง อันนี้เป็นปุ๋ยจากมูลแพะนะคะ
ผสมมูลเก่ามูลใหม่
ผสมกันมูลแพะเนี่ยมันจะเป็นก้อนก้อนเล็กๆ คล้ายๆกับ
มูลเก่าเนี่ยย่อยละ
คล้ายๆกับยาลูกกลอนนะคะ ทีนี้มันก็ย่อยแล้ว เราก็จะมาใส่ค่ะ
เดี๋ยวไส้เดือนเขาก็จะช่วยเองนะครับ
การเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชเนี่ยนะคะวิธีการเลี้ยงให้ดินดีและให้ดินมีชีวิตเนี่ย มันก็จะต้องมีอินทรีย์วัตถุนะคะ อินทรีย์วัตถุมีอะไรบ้างคะ
เขาเรียก organic matter เรียกว่าไอ้ที่คนทำช่องออร์แกนิกก็คือว่าจากซากพืชซากสัตว์ หรือจากผิวดิน
ค่ะ
นะไม่ได้ปรุงแต่งจาก หรือใช้สารเคมีที่จากการสังเคราะห์นะครับ
ซากพืชซากสัตว์ซากพืช พวกนี้เราถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ
อันนี้สภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับการปลูกพืชก็คือ รากเนี่ยเขาต้องหายใจ รากต้องหายใจนะครับ รากเป็นเซลล์ที่สิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แล้วเขาก็จะต้องหาอากาศแล้วมีน้ำดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะห่มดินเนี่ย เราต้องใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปก่อน ให้ร่วนซุยแล้วก็เราก็จะมีเมื่อกี้เนี่ย
ปุ๋ยคอก
ไส้เดือนเนี่ย
อ๋อไส้เดือน
ไส้เดือนเขาจะมาหากินแล้วก็จะพรวนดินให้เรา แล้วก็พรวนให้เขาก่อนนิดนึงนะครับ
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็
ขุดดินดิขุดดินแล้วก็พรวนดิน
พรวน ขุดขั้นตอนที่หนึ่งขุดดินใช่ไหมคะ
นะพรวนดินขุดดิน
พรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก
ขั้นตอนที่สองใส่ปุ๋ยคอก
อ่า
ขั้นตอนที่สามก็คือ เอา
ฟาง
ฟางหรือใบไม้อะไรก็แล้วแต่
ฟางหรือใบไม้
นะครับ แต่ของฝรั่งเนี่ยเขาทำมานานแล้วเขาเรียกว่ามัชนะเรียกว่ามัช
เราจะใช้ฟางเพื่อมาห่มดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ห่มหนาแค่ไหนใส่หนาแค่ไหน
ก็
ประมาณฝ่ามือหนึ่ง
ตามความเหมาะสมก็คือประมาณฝ่ามือนึงแหละ
ก็ประมาณฝ่าให้เอาฟางมาวางไว้ข้างบนเนี่ยห่มดินให้หนาประมาณหนึ่งฝ่ามือประมาณนั้นนะคะ เพื่อให้ดินมีความชื้น เก็บความชื้นเอาไว้
นะครับก็ก่อนห่มด้วยฟางแห้งหรือหญ้าแห้งนะครับ เราใช้พวกนี้ก็ได้ใบพืชสด พวกนี้ก็เป็นปุ๋ยพืชสด ตรงนี้เขาจะสลายเร็ว ก็จะเป็นอาหารให้พวกไส้เดือนเนี่ยได้กินได้เร็ว เสริมกับ
กับฟาง
ปุ๋ยสิ
กับปุ๋ย
กับปุ๋ยนะครับตอนนี้ก็พอแล้วตอนนี้เราก็เอาฟางคลุม
เอาฟางคลุม
คุณสมบัติของฟางเนี่ยนะครับ เขาเป็น มีเยื่อใยสูง เก็บกักน้ำได้ดี ป้องกันการระเหยนะ ป้องกันการระเหยน้ำ ความร้อน ถ้าร้อนมาก ความร้อนจะไม่ลงใต้ดินเยอะ ถ้าอากาศเย็น เขาก็มีกระบวนการของเขา ให้ดินเนี่ย ให้สภาพดินเนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสูง คือเขาเรียกว่า fluctuate คือว่าสวิงนะ ภาษาไทยอ่ะ แต่ภาษาวิชาการเขาเรียกว่า fluctuate ไปเยอะมากนะครับ ก็คือจะทำให้ ถ้าพูดภาษาฟิสิกส์ตอนเรียนเนี่ย มัธยม 5 เนี่ยเขาเรียกว่าเสถียร <laughs> อุณหภูมิจะเสถียร ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงมาก แล้วจะกักน้ำได้ดี เช้าๆมาพวกความชื้นจากหมอกหน้าหนาวเนี่ย พวกนี้ก็จะเริ่มย่อย จะเริ่มย่อยลงไปเรื่อยๆ ฟางที่เราได้มาเนี่ย เป็นฟางที่เอามา reuse นะ เพราะว่าขั้นแรกเนี่ย เราเป็นฟางที่ไปใช้ในคอกแพะ ลูกแม่แพะคลอดลูกนะครับ คลอดลูก แล้วก็เราก็ไม่ทิ้งให้มันเสียนะครับ ก็เอามาใช้ห่มดินหรือคลุมดิน การห่มการคลุมเนี่ย อย่าไปให้ใกล้นะ เดี๋ยว <laughs> พวกนี้เนี่ย ต้นไม้บางชนิดเนี่ย รากจะเน่าง่าย เอาไกลๆหน่อย ไกลๆหน่อย ถ้าตรงโคนเลยเนี่ยนะ จะเป็นเชื้อราแล้วจะเกิดปัญหา ดังนั้นเนี่ย ทำไมถึงต้องเอาออกไกลๆหน่อย สองก็คือพวกนี้เนี่ย เวลาเขาย่อยสลายเนี่ย ความร้อนจะสูงนะครับ ความร้อนจะสูง ก็จะมีปัญหากับพวกรากเล็กๆนะฮะ ก็ทำอันตรายต่อรากพืชได้ด้วย ดังนั้นเวลาเราคลุมดินห่มดินเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลัง อันนี้ห่มไกลๆก่อนนะ รัศมีทรงรอบต้นไม้นะครับ
เมื่อเราคลุมด้วยฟางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำค่ะ เราก็รดน้ำบนฟางให้ชุ่มชื้นเลยนะคะ รดให้มันชุ่มเลย ฟางก็จะเก็บกักน้ำได้ดี เก็บความชื้นได้ดีนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ละค่ะ การห่มดินด้วยฟางนะคะ ซึ่งเป็น
ห่มดิน
การห่มดินด้วยฟางซึ่งเป็นศาสตร์ของพระราชา ก็คือการบำรุงดินเลี้ยงดินให้ดีเพื่อให้ดินเนี่ย
เก็บกักความชื้น
ไปเลี้ยงพืชอีกทีหนึ่งค่ะ
เก็บกักความ
สรุปการห่มดินคืออะไรคะ
จุดหลักคือเก็บกักความชื้น
เก็บกักความชื้น
บำรุงดิน
บำรุงดิน
แล้วก็อีกประการหนึ่งคือว่าถ้าเราคลุมดินอย่างนี้ วัชพืชจะไม่เกิด
ห่มดินเลี้ยงดินเพื่อให้ดินไปเลี้ยงพืชอีกทีหนึ่งค่ะ
หน้าหนาวต้องทำนะครับ
หน้าหนาวต้องทำ
แห้งจัด เพราะว่านี่มันดินเหนียวจัดไง เราจะไปไม่รอด
โอเคค่ะ ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปดีๆ ให้ชมกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ